ทานกับการเสียสละ ต่างกันอย่างไร ทานนี่คือเบื้องต้นคือการให้การอนุเคราะห์สงเคราะห์คอยช่วยเหลือ แต่จาคะการเสียสละนี่จะยิ่งกว่าทาน หลายคนหลายท่านให้ทานได้แต่จาคะเสียสละไม่ได้ ยังยึดมั่นในทานหวังผลในทานมีเงื่อนไขในทานต้องการสิ่งแลกเปลี่ยน แต่ถ้าเราทานได้อย่างแท้จริงและเสียสละได้อย่างแท้จริง จะเป็นบารมีที่ไปละ ความตนีละโทสะโมหะได้ ความโกรธเกิดขึ้นเราก็จะเสียสละความโกรธได้อย่างแท้จริงคือไม่โกรธ ไม่อะไรด้วย คิดย้อนไปก็ไม่โกรธคือสละไปแล้ว ท้าทายนะตรงนี้เป็นเรื่องของ กำลังใจ เป็นเรื่องของการ เสียสละในใจ ดังนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลายเมื่อให้ทานไปดีแล้วก็จงเสียสละ จาคะ จงมีกำลังใจ สะอาดสว่างในใจว่าเราให้ทานดีแล้วเสียสละดีแล้วให้ใจสว่าง โมหะโทสะเกิดขึ้นท่านก็จะเสียสละได้อย่างไม่อะไรเช่นเดียวกันอย่ามีเงื่อนไขในการให้ทาน อย่ามีข้อแลกเปลี่ยน ดังนั้นไม่ว่าจะทานมากทานน้อยให้มากให้น้อย ถ้าบวกด้วยจิตที่จาคะเสียสละแล้ว ย่อมยิ่งใหญ่ ทานจะมีความยิ่งใหญ่ด้วยการเสียสละที่ไม่อาลัยและไม่หวังผล บารมีกำลังใจจะเกิดขึ้น ทุกท่านทำได้นะ ถ้าเราได้ยินได้ฟัง เราก็จะเข้าใจ ทุกอย่างอยู่กับสิ่งที่เราทำเป็นปกติง่ายๆนี่แหละ ชาวพุทธเก่ง ทำได้หมดทานศีลภาวนาสวดมนต์นั่งวิปัสสนาฟังเทศน์ แต่ยังขาดความเข้าใจที่แท้จริง จงใส่ใจ ในทานศีลภาวนา จงนำข้อธรรมมากระทำไว้ในใจ หิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาปอย่างแท้จริง คนเราทุกวันนี้พลาดเพราะความโลภ มีความรู้ สูงสูงมากมายแต่หลายท่านก็ยังพลาด ในความโลภทางจิตใจที่เกิดขึ้นในใจตนเองรู้ไม่เท่าเอาไม่ทัน กระทำลงไปตามสิ่งนั้น เกิดชิบหายมากมาย ดังนั้นเมื่อเรา มีวิชาในทางโลก โลกียโลก เรียนรู้โลกดีแล้ว ก็จงมาเรียนรู้ กิเลสในใจตนด้วย ป้องกัน สกัดกั้น แล้วก็ละมันออกไป ความรู้ทางโลกบวกกับธรรมะภายใน ท่านก็จะผู้ที่เจริญทางโลก เจริญด้วยธรรมะภายในใจควบคู่กันไป ความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมก็จะเกิดขึ้นอนุโมทนา